ตลาดสดเทศบาลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด วัน วันสงกรานต์นะครับคุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมมาดู มาดูตลาดสดในต่างจังหวัดนะครับ ว่าจะต่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ส้มสามกิโลร้อยน้ำดอกไม้กิโลละสามสิบห้าบาทนะครับ ผลไม้สดๆใหม่ๆนะครับที่นี่ ตลาดในกรุงเทพกับต่างจังหวัดที่ คุณผู้ชมว่ามันต่างกันไหมครับ ช่วงนี้อาจจะคนอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะเป็นช่วง ตอนนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงเย็น คนจะเยอะนะครับคุณผู้ชม หอยแครงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กุ้งสองสี่สองหก ครับคุณผู้ชม ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขนมจีนนะ จักบาทเลยครับอันนี้อันจักบาทเนี่ยแบ่งจักบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทครับ
เอายี่สิบห้าบาทครับขนมจีน ขนมจีนมี
ยาก็มี
น้ำยาก็มีไก่สดๆก็มีตัวนี้ อืมไก่ขายจักบาทเนาะอ่า
แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ครับถึงกับสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อสองร้อยห้าสิบบาทเนาะไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ ตลาดอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตลาดในต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ปลาทูหกสิบบาทสองตัวนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศพื้นบ้านนะคุณผู้ชมนะราคากุ้ง สามร้อย สามร้อย สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หมึกสองร้อยหกสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับคุณผู้ชม
แล้วเราซื้อบักกุ้งบ่
ซื้ออะไรวันนี้
ซื้อบักกุ้งไปตำ
ซื้อมะละกอไปตำ
บักกุ้งกับบักพริก
หน่วยจักบาทปะคง
หน่วยจักหน่วยละยี่สิบบาท
สิบบาทบ่
ยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาท มะละกอก็ลูกละยี่สิบบาท
บักพริกก็ยี่สิบ
พริกยี่สิบบาทมันบ่บักนาวจักบาทนะครับบักนาวแบบนั้น เศร้าเนาะยี่สิบบาทนะครับ
เนาะเฮามีอยู่ เป็นจักบาทละแย่
นี่คุณผู้ชม
สี่สิบบาท เอาไปหาเนื้อตำมัน
ผักที่นี่ก็ดูสดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่มาดู
ตำใส่หยังก่อน
ตำ โคกสามโคก
เอ้ยตัวอีกแล้วสิตำใส่โคก
กุ้งนี่ก็สามร้อยนะครับนี่สองร้อย สองร้อยสี่สิบนี่ตัวสดๆใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมดูตัวใสเลยสองร้อยสี่สิบบาท เล็กมาหน่อยก็ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ
นั่นกุ้งไร้สวงมั้ง
เอาแบบไหน
เอากุ้งบ่กุ้งก็ปลาหมึกบ่
เอากุ้งกับปลาหมึกทีละ
ไปตำเนาะ
เออ เดี๋ยวจะไปทำเอาไปทำส้มตำนะครับคุณผู้ชม ว่าจะว่าจะตำส้มตำ ตำกุ้งตำปลาหมึกนะ ตำส้มตำแซ่บๆ
คนกิโลสองร้อยบ่ดอกไปตำ
หืม
ลองกินสุกก็กินดิบ
กินซุกเลยเว้ย เอาตำไปซื้อก็ได้เอากิโลละสองร้อย
เอาบ่เอาแนวอื่นนำ
อันนี้สองร้อยนะครับกิโลหนึ่งเอาสักเอาสักนิดหน่อยก็ได้เอาหลายๆอย่างไปรวมกันนะ
เอออะไรๆอย่าง
อืม
ไปเกี่ยวปลาหมึก เอาปลาหมึกแล้วไปตำใส่
ปลาหมึกบ่ เอาปลาหมึกไปดับตั้งสี่ก็ได้ถ้าไปเถือกธรรมดาเนี่ยเพราะเอาไปตำตำหงซื้อนี่คุณผู้ชมสองร้อยแปดสิบตัวสดๆใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ
อันนี้เอาไปลวกแล้วก็ตำใส่เลยเนาะ
เออไปตำไปตำส้มตำ มึกยังนี่อ่านมึกมึกเขาเอิ้นมึกยัง
หมึกกระดองน้อย
มึกกระดองบ่
ดองน้อยบ่
อ๋อ
ดองน้อย
อ๋อมึกกระดองหน่อยเนาะ
เราก็สิบ่มีตีนไก่อีกแล้วสิถามเราก็จมอยู่แล้วขายปลาหมึกว่าถามหาตีนไก่
ตีนไก่กับไปซื้อ
บ่มีแล้วครับขายของทะเล
อืมอันนี้หมึกกระดอง
เอาลูกที่ก็เห็นบักนิกมาขายมันบ่คือคนละร้าน
หมึก หมึกกระดองตัวเล็กนะครับคุณผู้ชมกิโลละร้อย
ร้านเดียวกันนี่ล่ะให้มันไปกินเขาอยู่
อ๋อ เห็นกระดิกหน่อยมาซื้อเด้
กิโลละร้อยก็โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ
โอ้ยอายเอาข่อยเอาบ่หลายดอกเอาเอาซ้ำนี่ล่ะ
ผมจะเอาไป ผมจะไปทำส้มตำ
ข่อยสิไปตำใส่บักหุ่งซื่อๆกับอันนี้นำสั่งให้แหน่
นี่ก็ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ
กุ้งอัน
บรรยากาศบรรยากาศในต่างจังหวัดก็อย่างนี้นะครับตลาดสด ถ้าเป็นจะคนจะเยอะก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ
เขาต้องมามื้อแลงคนต้องสิหลาย
ช่วงช่วงนี้ก็อาจจะ
ตอนนี้คนบ่ทันได้หลายปานใด
คนเขาก็เมากันกำลังเมากัน ช่วงสงกรานต์
แม่นต้องยามมื้อแลง อันสองร้อย
มีปลาแหละปลาแดกมีหรือบ่ โอ้ยสดบ่ไหวแล้ว <laughs> ต้องสุกสุก บอกบอกงงบ่ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตีนไก่ ร้านนี้ก็จะขายหมูกระทะนะครับคุณผู้ชม
มากะทิ
เดี๋ยวเราจะซื้อ
เอากินกันเนาะ
อืม
ที่ที่เดี๋ยวออกกล่องเนี่ย
เอาตีนไก่แบบใด
เอาอยู่จังสี่ละเอาไปใส่
บ่เอาบ่คือบ่เอาแบบ
เอาแบบไหน
แบบบ่มีกระดูกบ่มีบ่
เขาเอาหยังก่อ
ไอ้ขายำเล็บมือนาง
เออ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 มันจังจังง่าย
ถูกคนเลยจ้ะ
เอาแบบ เอาแบบเป็นเล็บมือนางนะครับ
อ๋อมาถึงนี่บ่
เออเออ มันจังสิได้ตำง่ายๆไง
ใบนางมีคนนี้
คือสิเอาแบบแบบสบ่เอาแบบตัวจะง่ายเนาะ
เอานี่ล่ะจังไง อันรวมกันเดี๋ยวบ่รู้ก็
นี่ครับ
ได้จ้ะ
บาดเจ้ากิน ของเธอกินบ่ตำอันนี้
ได้
ผู้ใด เป็นหยังเป็นหยัง
เอาแยะสร้างให้เนี่ยเอาซ้ำนี่ละ
สี่ขีดสี่สิบแปดบาท
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เอาไปใส่ตามมือซื้อเดี๋ยวหมูกระทะจะมาซื้อหมูกระทะแล้วละจักบาทเลย
ร้อยยี่จ้ะ
เดี๋ยวหมดแล้วมาซื้อไหม
กินซะบ่สิกินซะบ่มื้อแลง
เนาะ มื้อนี้พอกินหมดแล้วกินมื้ออื่น
โอ้ถามหาเป๋าว่าบอกเป๋ากลับบ้าน
เอี่ยมีปลาแดกบ่
แต่ประแดกว่ามีแต่ล่าง
เออเอาซ้ำนี่ละเอา
ไป
เกือบลืมปลาแดก เอ๊ะจะมีปลาแดกบ่ โอ้มีแต่ปลาร้าบอง
จ้ะ เรียกประแดก แม่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาร้านะครับคุณผู้ชมทำส้มตำนะ
ตำบักหุ่งฟ้าได้แซ่บ
ฟ้าแดง
ฟ้าแดง
ฟ้าแดงแสบมันมอ ขวดจักบาทขวดจักบาท
ก็ต้องใส่ดอกเยอะ
ละสามสิบ
ขวดละสามสิบบาทอ๋อขวดละสามสิบบาทนะครับคุณผู้ชม
ปะพอแล้ว
ก็ละบอก
ครับ
ไปครับคุณผู้ชมไปวันนี้
ก็ต้องมายังมือแรง
เออ
มายังนี่คนบ่หลาย
ตอนนี้ช่วงเวลานี้ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
เออต้องมาตอนเย็น
ถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นโอ้โหคนเยอะนะครับช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่
ๆต้องมาตอนเย็นต้องมาใหม่ มาใหม่บ่ มาใหม่บ่มือแรง มาทำนี่บ่ ทุกวัน ทุกวัน ของแท้
ผลไม้ที่นี่สดๆใหม่ๆนะครับคุณผู้ชม